PeopleTube Channel นะฮะมาแล้วมาแล้วมิตรสหายเราเนาะเสนาธิการองค์กรเสรีไทยไฟเย็นนะครับสหายไทยประดิษฐ์นะครับวันนี้ จะมาต่อยอดนะจะมาต่อยอดกับสิ่งที่ได้พูดกันไปเมื่อวันก่อนนะ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นว่าจะเอา
เห็นพูดเรื่องกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดก่อนเอาเชิญครับเชิญครับ
เห็นพูดเรื่องกล้องวงจรปิด
ครับ
ก็คือถ้าใส่หน้ากากอนามัยอะไรเงี้ยนะ ต่อให้ทำจริงอ่ะอันนี้ไม่ได้พูดว่าน้องเขาทำนะแต่พูดว่าต่อให้ทำจริงเนี่ยมันก็ใช้เป็นหลักฐานในศาลไม่ได้ ศาลตัดสินให้ผิดไม่ได้หรอก
ก็อย่างที่นกแดงเล่าให้ฟังไงไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยแม่งเอาไม้เบสบอลตีขาแล้วไอชิบหาย
แล้วก็ นั่นแหละ ให้ดูรูปอะไรอย่างเงี้ยรูปมันมีทั้งหน้าเหรอหรือมันใส่กำลังจังหวะกำลังเงื้อตาอะไรอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหมัน
แค่อยู่ในกล้องเองมันก็ซัดข้อหาแล้วว่าเป็นผู้ร่วมไอ้เหี้ยนะ
นั่นแหละมันจับไม่ได้มันก็จับแพะเป็นธรรมดา มันทำอย่างเงี้ย
จับแพะแต่โดนแม่งโดนจริงชิบหายติดคุกจริงอ่ะสหายไทยประดิษฐ์
เดี๋ยวโดนฟ้องกลับหรอก ก็พูดถึงนกแดงใช่ไหม
ครับ
นกแดงก็รวบรวม เอกสารนะฟ้องหมายเหมยอะไรน่ะส่งเข้ามาขึ้นวิกิเลย
เออ เออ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 
แบบมีชื่อทุกคนน่ะ
ดีดีดี
มันมีซอฟต์แวร์ฟรีนะชื่อ Office Lens
ออฟฟิศเลน
Office ที่แปลว่าสำนักงานนะ
ครับผม
OFFICE แล้วก็ LENS Office ที่แปลว่าสำนักงาน Lens ก็คือเลนส์แว่นตานะมีตัว S
อ๋อครับผม
ไอตัวนี้เวลาเราใช้กล้องมือถือถ่ายรูปแล้วมันจะจัดหน้าให้เป็นสี่เหลี่ยมเรียบร้อยเหมือนเครื่องสแกนเนอร์เลย
อืมอืม
ฟรีส่วนสน.ดินแดงนะสน.เนี่ยโอ้โหผลประโยชน์เยอะส่วยเยอะ นะใครมีหลักฐานรับส่วยบ่อนซ่องอะไรจราจรไถริมถนนส่งชื่อส่งรูปถ่ายรูป นะ
อืมอืมอืม
นั่นแหละส่งเข้ามาประจานขึ้นวิกิเลย
ครับครับดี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 นะเดี๋ยวจะต้องขอติดต่อนกแดงหน่อยนะมันเป็นใครนะ
นะ ส่วนรายชื่อ sniper ยิงเสื้อแดงปี53ส่งไปหลังไมค์ขุนทองละเอาขึ้นวิกิเลยนานเท่าไหร่ก็ต้องเอาตัวมาลงโทษนะศาลไม่ตัดสินเราก็ตัดสินเองเอางั้นมีรายชื่อทุกคนเราจะประจานมาไปเรื่อยๆแต่ว่าประจานขึ้นวิกิเลยเพราะว่าเราพูดผ่านช่องอย่างเดียวเนี่ยสักพักคนก็ลืมใช่ไหมเอาให้มันค้างฟ้าไปชั่วลูกชั่วหลานเลยบนวิกิแล้วถ้าใครมาดูแล้วอยากจะสะสางให้เมื่อไหร่
อืม อ่า อืม
จะกี่ปีก็ตาม10 ปีไม่สายนะล้างแค้นนะ
อืมครับผมครับผม
เมื่อกี้บอกว่าเอ้ยเราไม่มีปืนแต่เราสร้างได้เราไม่มีกองทัพเรา training ขึ้นมาได้ฝึกอบรมได้เราไม่มีเงินเราหาทุนได้
อืม
ทุกอย่างอยู่ที่เราเราสร้างได้เราหาเองได้หมดองค์ความรู้เรามีหมดแล้วแค่ลงมือทำผมจะช่วยทำองค์ความรู้ไว้ให้เป็นมรดกจนกว่าการปฏิวัติมันจะเสร็จเนี่ยคู่มือจะเป็นมรดกเป็นคู่มือปฏิวัติแบบเรียนออนไลน์
อื
ผ่านช่องไฟเย็นนี่นะฮะ
ม ไทยประดิษฐ์ครับถ้าเกิดแล้วว่าเราเอารายชื่อมันขึ้นวิกิแล้วเนี่ยแล้วมันจะเข้ามาลบได้ไหม
เราเป็น owner อ่ะเราเป็นเจ้าของอ่ะ
อ๋อ
เราเป็นเจ้าของเพจนี้
มึงลบกูก็ลงใหม่
ยกเว้นว่าเราไป grant ให้สิทธิ์เขาเข้ามา edit ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อครับผมครับผมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ๋อ
นะ ดัดไปอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดมันมาลบมันมาอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ยแก้ปัญหาได้ไม่ยาก
ครับผมครับผมอืม
นะ เอาขึ้นไปก่อนประจานมันก่อนมันหนาวแล้วมันเพราะว่าคือมันขึ้นไปอย่างนี้เนี่ยคนโกรธมันเยอะ
อืม
มันต่อไปถ้ามีคำสั่งมาให้ฆ่าคนอย่างนี้คนต่อไปมันจะไม่กล้าทำ
อืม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 
เพราะถ้าทำนี่ มันจะถูกตามล่าเหมือนคนที่เราจะโพสต์เนี่ย นะเดี๋ยวก็รู้ล่าจริงไม่ล่าจริงเดี๋ยวก็รู้
เออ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 
นะ เห็นพูดถึงกำแพงทำเนียบอ่ะสูง4 เมตรอ่ะ
<laughs> มันจะทำทำไมกูก็ตลกดีฮะ
โอ้โห ผมเป็นกังวลแทนเลย
เออ
นี่ผมเป็นกังวลแทนเลยรู้ป่ะ
มันไม่มีเฮียอะไรจะทำอะไรเรื่องไงแปลกดีตลกดี
กังวลอะไรรู้ไหม
เออ
รู้ไหมเวลาเราไปกั้นกำแพงสูงขนาดนั้นเนี่ยมันจะอับลมนะลมมันจะไม่พัดนะแล้วอากาศมันจะไม่ถ่ายเทนะรู้ป่ะ
เออมัน
แล้วพออากาศไม่ถ่ายเทเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินคุณมาลัยพูดถึงว่าเอ้ยเอาแก๊สเกิดอะไรไปปล่อย
<laughs>
แล้วก็เลยบอกว่านี่ไง แก๊สซาลินไง
โอ้โอ้
ที่ญี่ปุ่นน่ะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยอมชินรีเคียวปริมาณแค่ใส่ในกล่องกับข้าวอ่ะกล่องเบนโตะเล็กๆอ่ะไปไว้ในสถานีรถไฟนะเมื่อปี
อืม
1995 ตาย14 คนบาดเจ็บ 1,050 คน
โอ้
แค่เล็กๆเท่ากล่องกับข้าวเองนะแล้วถ้าใครมันอุตริเอาไปไว้ในทำเนียบหรือเอาติดโดรนไปหย่อนลงไปนี่มันจะเป็นยังไงวะดันกั้นกำแพงอย่างนั้นน่ะ
นี่พูดให้ฟังเฉยๆนะก็จะไปหาทำนะครับนะเออ
เอ้าผมพูดด้วยความเป็นห่วง
เออ
ผมพูดด้วยความเป็นห่วง นะและไอ้แก๊สไซรินนี่นะมันทำง่ายอย่างกับอะไรดีอ่ะเหมือนพ่อครัวทำกับข้าวอ่ะ
จริงดิ
แล้วมันทำ แล้วมันทำเป็นไบนารี่ไม่งั้นอมชินรีเคียวมันจะทำใส่กล่องเบนโตะได้เหรอ
อ๋อ
มันไม่ใช่
อ๋อ
นักเคมีมันไม่ใช่ทหารไม่ใช่อะไร
เออเออเข้าทางโอ้หนาวเลยหนาวเลย
แล้วมัน เป็นทำเป็นแก๊สที่ทำเป็นไบนารี่ได้นะ
ครับ
ไบนารี่หมายถึงว่าเป็นสารเคมี2ชนิดซึ่งสาร2ชนิดเนี่ยไม่มีพิษแต่เมื่อผสมกันแล้วมันจะกลายเป็นแก๊สพิษก็คือส่วนผสม
อืม
แย้มให้เลย
เออเอาจด
เดี๋ยวจะหาว่ารู้ไม่จริงเดี๋ยวจะหาว่าขู่
เอานักเรียนจด อืม
เมทิลฟอสฟอนิลไดฟลูออไรด์เมื่อผสมกับไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์จะกลายเป็นแก๊สซารินส่วนเมทิลฟอสฟอนิลไดฟลูออไรด์
อืม
ทำยังไงถ้าวันหนึ่งจะใช้เดี๋ยวหลังไมค์
เออนะฮะ
บอกให้นะถ้ารัฐประหารนะเจอไอ้แก๊สนี่เข้าไปนะหายทั้งกองพันเลยนะ
โอ้
ละลายเลยนะ
โอ้โห
เฮ้ยทหารดีๆเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแต่ว่ามาทำอะไรที่มันผิดมากๆมารัฐประหารอีกเนี่ยอาจจะเจอได้นะใครจะไปรู้
อืมอ่าอ่า
แล้วกำแพงสูง4 เมตรเนี่ยดีเลยชาวบ้านชาวช่องรอบๆเขาก็ปลอดภัยมีกำแพงกั้นนะ
เออ เออ
ก็ดีหมดเลยนั่นน่ะ
โอ้ดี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 
<laughs> ข้อต่อไปเมื่อวันก่อนเห็นพูดถึงอยู่ในเรือนจำแล้วโดนบังคับให้ร้องเพลงสรรเสริญ
ใช่
ก็เลยจะมาชักชวนบอกเฮ้ยเพื่อนๆในห้องเนี่ยเก่งๆกันหลายคน
เออ
เพิ่งแต่งเพลงนะอยากจะให้เพลงสรรเสริญน่ะช่วยแต่งเนื้อให้หน่อยเปลี่ยนเนื้อทำนองเดิมนี่แหละ
เขา
อยากได้
เคยได้ยินเวอร์ชั่นของแอนตี้ไหม
แนว
ข้าพี่เราคืนเป็นเจ้า
เคยอยู่ แต่
<laughs>
อันเนี้ยผมอยากให้มันออกมาเป็น contest อะแบบ ทุกคนไม่ได้มีเวอร์ชั่นเดียวทุกคนแต่งมาคนละเวอร์ชั่นเพราะว่าบางคนอาจจะชอบเวอร์ชั่นต่างกันอาจจะเวอร์ชั่นปลุกใจเวอร์ชั่นปฏิวัติเวอร์ชั่นซึ้งๆเวอร์ชั่นแบบเหมือนอธิษฐานจิตบริกรรมมูเตลูไปในตัวอะไรแบบเนี้ยอยากจะแต่งเวอร์ชันอะไรก็แต่งมา
อ๋อ อืม เหมือนเพลงชาติไทยเวอร์ชั่นไฟเย็นอะนะ
<laughs> แล้วอย่างนี้ ทีนี้สมมุติว่าคนที่อยู่ในเรือนจำใช่ไหมหรือน้องๆที่อยู่ในโรงเรียนแล้วโดนบังคับเนี่ยเดี๋ยวนี้โดนบังคับให้ร้องเพลงใส่หน้ากากอนามัยอยู่ใครจะไปรู้ คือเราอย่าไปสะกดจิตตัวเองให้ไปร้องเพลงแล้วพวกเนี้ยมันเหมือนกับร้องแล้วล้างสมองเราอะเรา
เออเออ
ก็ร้องเพลงเวอร์ชั่นเราเขาบังคับให้ร้องเราก็ร้องในเวอร์ชั่นของเราสิ
อืม
อยู่ใต้หน้ากากอนามัยเป็นไรไปร้องไปเลย
เออเออ เออเออ
ใครร้องวะ
เออเดี๋ยวว่างๆจะไปหาเนื้อมาใส่ใหม่นะเออให้ว่างๆกันนิดหน่อย
เนี่ยอยากให้มีส่วนร่วมอ่ะช่วยกันแต่งหลายๆเวอร์ชั่นแล้วขึ้น
ได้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 เออ
TikTok เลยแล้วคือแต่ละคนเขาชอบเวอร์ชั่นไม่เหมือนกันคือเลยอยากให้มีหลายๆเวอร์ชั่น
เออ เออเออ
นะแล้วก็พูดถึงเมื่อกี้พูดถึงว่าโอ้ยระบบ มันใหญ่โต ล้มมันยากอะไรอย่างงี้
ครับ
ผมจะบอกให้นะการจะล้มอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ต้องทำลายทั้งหมดนะ
อืม
เราไม่ได้ต้องวางระเบิดมันทั้งตึกไปติดกับเสาหลักของตึกเพียง 2-3 เสา 4-5 เสาที่เป็นโครงสร้างตึกเท่านั้น
อืม
พอมันตุ้มเนี่ยเสามันขาดเนี่ย ส่วนที่เหลือที่อยู่ข้างบนเนี่ย แรงดึงดูดของโลกจะถล่มตัวมันลงมาเอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำลายทั้งตึก เราทำลายเพียงแค่ 2-3% ที่เป็นรากฐานเท่านั้น เพราะฉะนั้น
อืม
สถาบันก็ตามเนี่ยทำลายเสาหลักเสาที่เป็นหลักเนี่ยโครงสร้างพังที่เหลือจะถล่มลงมาเอง
อ่านะครับ
เราลองนึกถึงหนัง Star Wars พอลอร์ดซิธตายพอลอร์ดซิธตายปั๊บกองทัพของพวกดาร์ธเวเดอร์พวกอะไรมันไปหมดทั้งกองทัพเลย
อืม
หรือแฮร์รี่พอตเตอร์พอวอลเดอมอร์ตายนี่ก็คืออาณาจักรมันก็ล่มสลายเลย regime มันก็ล่มสลายเลย
แล้วถ้าเป็นไอสถาบันเราจะไปวางตรงไหนมัน
แก่นของมันเหรอ
เออเตาเข็มมันอยู่ตรงไหน
เสาเข็มก็คือทีมที่เป็น inner circle ทั้งหมด 10-20 คนนี่เสาเข็มต้นที่หนึ่งเจาะให้ถึง inner circle วิธีการอะไรก็ได้
Inner Circle แปลเป็นไทยเผื่อพี่น้องคนที่เขาสนใจ
inner circle คือคนวงในจะมีคนที่ติดตัววงในพวกนี้จะเป็นหัวกะทิ
ไอ้พวกทีม mastermind ของมัน
นั่นแหละอันนี้ข้อที่หนึ่งส่วนวิธีเข้าถึงยังไงเดี๋ยวมันจะมาเองทำตามวิธีที่แนะนำไปเรื่อยๆเรื่องตั้งเครือข่ายของสายทั้งหมดอะที่จะรับข้อมูลอะเดี๋ยวจะมีมาเอง
เออ ครับ ครับครับ
สองก็คือปลุกระดมไปอย่างนี้แหละเรื่อยๆสร้างสภาพการเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมที่ทำนี่นะแล้วสร้างสภาพการกิจกรรมที่ทำให้เกิดสภาพการเนี่ยเมื่อสภาพการมันได้เงื่อนไขของมันเนี่ยระบบจะทำลายตัวเองเลยกดปุ่มทำลายตัวเองเลย
อ๋อ
นึกถึงคาลิกูล่าเงี้ยกษัตริย์โรมันเนี่ยแล้วมีกษัตริย์อีกหลายๆคนในโลกนะในประวัติศาสตร์เนี่ยนะอยู่ดีๆก็พอคนเกลียดมากๆเนี่ยปรากฏโดนคนใกล้ตัวตัดคอ ไม่ใช่คนไกลเลยคนใกล้ตัวแต่ว่าต้องเงื่อนไขมันต้องเอื้อสภาพแวดล้อมต้องเอื้อแล้วก็กิจกรรมที่ทำเนี่ยมันจะมีกิจกรรมทางยุทธวิธีบางอย่างที่มันจะทำให้ค่อยๆปรับสภาพเงื่อนไขปรับเงื่อนไขทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างพอเงื่อนไขมันใช่ปั๊บเนี่ยคนมันบึ้มขึ้นมาเลย
จริง อืมอืมอืม
มันจะมีเรานึกถึงนะ ถ้าไม่เห็นภาพมันมีหลายแบบนะจะเอาแบบว่าจัดการโครงสร้าง inner circle สาย hardcore อ่านอีกแบบหนึ่งก็คือลุกคือเราทำทุกอย่างอ่ะพร้อมๆกันลุกคือเนี่ยเรายกตัวอย่างนะจำสมัยยันตระได้ไหม
อ่ายันตะจำได้จำได้เออ
พระยันตระ เราเห็นปรากฏการณ์ที่คนเนี่ยจากที่รักเหลือเกินเทิดทูนบูชาเหลือเกินเนี่ย ข้ามคืนเลยนะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะกลายเป็นคนเกลียดสาปแช่งทั้งประเทศเลยเราไม่ได้พูดว่ายันตระผิดจริงไม่จริงดีไม่ดีนะเราพูดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อืม
หรืออย่างกรณีแคทเธอรียาแมคอินทอชพอออกมาข่าวมาว่าเธอท้องพังเลยนะภายในข้ามคืนเลยนะ
อ๋อ
จากที่คนรักนี่กลายเป็นเกลียดขับไล่ทั้งนั้นเงื่อนไขสภาพการเนี่ยถ้าเกิดมันมีการจับประเด็นอะไรที่ถูกต้องนะแล้วมันสร้างความสะเทือนใจจนถึงเกิดเป็นกระแสอย่างนั้นเนี่ยบางทีข้ามคืนพลิกเลยนะเราจะต้องหาประเด็นและเงื่อนไขนั้นให้เจอถ้าไม่เจอก็สร้างไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันสะสมสะสมสะสมถึงจุดหนึ่งมันบึ้มเลยนั่นแหละมันจะเป็นอย่างนั้นแหละเราเห็นหลักฐานแล้วว่ามันมีปรากฏการณ์ที่จากพระเอกกลายเป็นผู้ร้ายภายในข้ามคืนเนี่ยมีเยอะแยะคำที่เขาใช้กันเนี่ยอย่างใน ในยุคหนึ่งมันอาจจะเป็นคำลบแต่ในอีกยุคหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นคำบวกได้อย่างเช่นคำว่าสามกีบเนี่ยตอนแรกมันเป็นคำด้อยค่า
อ่า เออเออ
แล้วพอด้อยค่าด้อยค่าไปด้อยค่ามาไอ้พวกเด็กๆมันเรียกตัวเองว่าสามกีบเฉยเลยกลายเป็นคำน่ารักอะไรซะไปอย่างนั้นนะ
เออ เออ เออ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 นึกออกนึกออก
คือ คำเดิมแต่บริบทมันเปลี่ยน
อืมอืม
ใช่ไหมยุคสมัยมันเปลี่ยนกระแสมันเปลี่ยนมุมมองของคนเปลี่ยนคำเดิมกลายเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
อ่าใช่ใช่เออ
ทีนี้เรามาดูยกตัวอย่างคำว่าล้มเจ้าทีนี้พอฝ่ายสลิ่มโจมตีเรื่องล้มเจ้ามากเกินไปเนี่ยล้มเจ้าไอ้พวกล้มเจ้าไอ้พวกล้มเจ้าเราก็เป็นเหนียมอายมันกับคำว่าล้มเจ้าไม่มั่นใจที่จะพูดไม่มั่นใจที่จะรู้สึกตัวเองด้อยค่าเมื่อเป็นคำล้มเจ้าแต่ผมจะบอกว่าวันหนึ่งคำว่าล้มเจ้ามันจะกลายเป็นคำที่มีพลัง
อืม
ใช่
จะเป็นคำที่มีความชอบธรรม
พวกเรามาเป็นคนล้มเจ้ากันอะไรเงี้ย
นี่มันใกล้แล้วมันใกล้จะถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยมันใกล้ถึงจุดว่าจะคำว่าล้มเจ้าจะกลายเป็นคำที่ชอบธรรมแล้วสหายไทยประดิษฐ์เอ้ยนะ
ใช่แล้วยิ่งเขาใช้คำพวกนี้ฟุ่มเฟือยมากเท่าไหร่มันจะยิ่งเป็นประโยชน์พอถึงเวลาวันหนึ่งกระแสสังคมมันตีกลับมันกลายบอก ล้มแล้วทำไมอ่ะดีออกอะไรเงี้ย
เออ เออใช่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 
มันจะเปลี่ยนเลยนะ เพราะฉะนั้นไอ้กิจกรรมที่เราทำเนี่ยถูกต้องแล้วมาถูกทางแล้วถ้าพูดถึงบนดินนะอ่ะโอเคคุณจะเรื่องรับปริญญาเรื่องอะไรเอาคุณทำไปไอ้ใต้ดินเนี่ยถ้าจะให้ตรงเป้าตรงประเด็นนะรายชื่อที่มันเล่นในเรื่องของกฎหมายเนี่ยเป็นหลักเพราะว่าคนเนี่ยกลัวเพราะไม่อยากมีคดีเยอะ
อืม
คือมันยุ่งยากมันสิ้นเปลืองมันวุ่นวายมันเสียชื่อมันอะไรหลายชื่อหลายเรื่องอ่ะ
อืมอืม
กระทบเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไอ้ขบวนการนิติสงคราม มันพังทลายเนี่ยนะมันจะส่งเสริมให้การเคลื่อนไหวบนดินเนี่ยเกิดขึ้นโดยอิสระได้ด้วยนะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไอ้สิ่งที่เราพูดกันไปเนี่ยขอให้ลงมือทำลงมือทำไปเรื่อยๆเมื่อถึงเวลาผมจะบอกกลยุทธ์มาเป็นขั้นเป็นขั้นเขาบอกไปตอนนี้นะ
อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดนะ
บอกไปตอนนี้มันก็
ยังทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวจะลืม
หนึ่ง บอกไปตอนนี้คือถ้าเงื่อนไขหนึ่งมันยังไม่พร้อมเนี่ยมันยังขึ้นเลเวล2ไม่ได้
บอกตามสถานการณ์ถูกแล้วบอกตามสถานการณ์ถูกแล้วครับอืม
ขึ้นไปคนก็ไม่รับกระแสไม่รับ แล้วเนี่ยที่ฟังอยู่เนี่ยความมั่นคงกรมนเดี๋ยวมันเตรียมการทัน
อืมเออ
แต่ ถ้าบอกตามสถานการณ์เตรียมการไม่ทัน
เออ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 
แต่ขอให้มั่นใจว่ามันมี step ของมันหมดแล้วมีเป็นขั้นเป็นตอนหมดแล้วมีแผนหมดแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอืม
นะ ก็ประมาณนี้
ครับโอเคโอ้สนุกวันนี้ก็สนุกมาสั้นก็สนุกมายาวก็สนุกนะครับขอบคุณมากครับสหายไทยประดิษฐ์ครับขอบคุณมากนะครับครับนะฮะหนาวเลยได้ยินอย่างนี้นะครับส่วนการพูดถึงเรื่องแก๊สนั้นเขาพูดถึงเรื่องเขาทำยังไงกันเฉยๆนะพูดนะเดี๋ยวใครอยากจะได้สูตรก็เดี๋ยวมาหลังไมค์เดี๋ยวสหายไทยประดิษฐ์เขาจะมาแปะไว้นะพร้อมกับรายชื่อ ฆาตกรฮะเดี๋ยวจะเอาขึ้นวิกิพีเดียนะครับนะ ให้มันหนาวหนาวร้อนๆกันบ้างครับสุนัขรับใช้ ทรราชนะฮะ ใครมันกดขี่บีทาใครมันกระทำกับน้องๆเยาวชนจะเอาขึ้นแม่งให้หมดนะฮะ นะ แน่นอนนะครับ คำที่เป็นผู้ที่รังเกียจเหยียดหยามนะสมัยก่อน10 ปีที่แล้วพวกมึงไอ้พวกไฟเย็นไอ้พวกวงดนตรีล้มเจ้า มาถึงทุกวันนี้ ในอนาคตอันใกล้นี้แหละครับนะคำว่าล้มเจ้ามันจะกลายเป็นคำที่มีความชอบธรรมนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะฮะ อันนี้โอเคเลยนะ แน่นอนฮะเราก็ต้อง ขอแสดงความยินดีนะครับที่สหายไทยประดิษฐ์ มาถูกที่ถูกเวลาถูกสถานการณ์จริงๆนะครับเรา เป็นแรงผลักดันนะที่ ให้ผมต้องตัดสินใจประกาศองค์กร ที่จะ ทำลายล้างไอ้ระบอบทรราชชาติชั่วจึงมีที่เป็นที่มาขององค์กรเสรีไทยไฟเย็นนะครับพูดคำว่าไฟเย็นนะให้มันหนาวสะท้านกันไปทั้งบางเลยนะเอาแม่งอย่างนี้แหละเอากันต้องโต้อย่างนี้แหละนะไฟเย็นไฟเย็นไฟเย็น